สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ แตกกระจายโดรนพลีชีพยูเครนไล่ล่ายานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียแนวหน้าการรบเสียหายยับเยินแตกกระจายและสอรถถังหมดกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินเข็นรถถังคุณปู่รุ่น T-62M มารบกับยูเครนในแนวหน้าแล้วพร้อมอัปเกรดฟังก์ชันใหม่และกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพพุ่งใส่เฮลิคอปเตอร์เทพของกองทัพรัสเซียใส่ไม่ยั้งและกองทัพยูเครนใช้จรวด ATACMS ถล่มฐานทหารรัสเซียในภูมิภาคลูฮันเสียหายยับเยินควันฟุ้งกระจาย เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ทหารยูเครนนะครับได้ถล่มโจมตีตำแหน่งของทหารรัสเซียอย่างต่อเนื่องในหน้าการรบนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครนโดยฉากการสู้รบนี้เป็นผลงานของโดรนพลีชีพยูเครนนะครับที่ได้ตามไล่ล่ายานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้เลยนะครับพี่น้องที่กองทัพรัสเซียนั้นนำรถถังเทพพร้อมติดเกราะด้วยนะครับพี่น้องติดเกราะป้องกันมาด้วยเพื่อจะเลี่ยงการโจมตีจากอาวุธหนักและอาวุธเบาของกองทัพยูเครนแต่สุดท้ายก็เลี่ยงไม่พ้นนะครับเมื่อถูกกองทัพยูเครนนั้นถล่มจัดการเล่นงานจะทำให้ระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นมาในที่สุดนะครับส่งผลให้ทหารรัสเซียผู้รุกรานรวมถึงยานเกราะรถถังของพวกเขาที่ว่าเก่งนักเก่งหนาต้องชะตาขาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยมือของโดรนพลีชีพและอาวุธหนักของกองทัพยูเครนอยู่เรื่อยมานะครับและฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพยูเครนบังคับโดรนพลีชีพไล่ล่าเหล่าทหารรัสเซียนะครับถึงแม้ว่าจะวิ่งอย่างเร็วจีไปรษณีย์จ๋ายังไงก็ตามแต่สุดท้ายก็ไม่รอดจากเงื้อมือของกองทัพยูเครนนะครับที่ได้บังคับโดรนนะครับพุ่งใส่รถบรรทุกทหารของกองทัพรัสเซียรวมถึงบรรทุกยุทโธปกรณ์อื่นๆของกองทัพรัสเซียแบบนี้นะครับพี่น้องพุ่งใส่ซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับคันแล้วคันเล่าที่ทหารรัสเซียผู้รุกรานนำรถบรรทุกยานเกราะรถถังหรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์เหล่านี้มาในหน้าการรบนะครับเพื่อรุกรานประเทศยูเครนแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เช่นกันครับด้วยมือของกองทัพยูเครนที่ใช้โดรนนะครับเป็นอาวุธหลักตอนนี้ในการเล่นงานทหารรัสเซียผู้รุกรานนะครับแค่โดรนก็สามารถเล่นงานทหารรัสเซียจะทำให้กลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนจำนวนมากอย่างต่อเนื่องนะครับที่เป็นโดรนราคาถูกของกองทัพยูเครนส่งผลให้ทหารรัสเซียที่ว่าเก่งนักเก่งหนาเป็นกองทัพอันดับ2ของโลกต้องวิ่งหนีหางจุกตูดวิ่งหนีเข้าป่าเอาตัวรอดกันเลยทีเดียวนะครับถูกซัดตึ้มซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้ด้วยมือของโดรนพลีชีพของยูเครนต่อเนื่องด้วยมานะครับส่งทหารรัสเซียผู้รุกรานไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปรุกรานประเทศยูเครนก่อนไปทำร้ายประชาชนชาวยูเครนไปปล้นประเทศยูเครนก่อนตามคำสั่งของเผด็จการปูตินสุดท้าย ก็กลายเป็นปุ๋ยแทนในพื้นที่ของประเทศยูเครนไปนะครับพี่น้องเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียของเด็กกาปูตินสอบเหมือนกับว่ารถถังเทพของพวกเขานั้นกำลังจะหมดแล้วหรือเปล่านะครับถูกกองทัพยูเครนทำลายจะทำให้เสียหายยับเยินตามแนวหน้าการรบไปหมดแล้วหรือเปล่านะครับถึงได้มีการขนย้ายรถถังรุ่นคุณปู่นะครับรุ่นดึกดำบรรพ์ที่ระบุว่าเป็นรถถังของกองทัพรัสเซียรุ่น T-62 นะครับแล้วมาเอามาอัปเกรดใหม่นะครับพี่น้องเพื่อนำไปสู้รบในสงครามยูเครนว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องตามต้นตอของข่าวนี้นะครับที่มีการขนย้ายรถถัง T-62 ของกองทัพรัสเซียของอเมริกาปูตินไปสู้รบในแนวหน้าการรบกับทหารยูเครนนะครับงานนี้คาดว่ากองทัพยูเครนรูปากแน่นอนนะครับเพราะว่ารถถังหลักของกองทัพรัสเซียที่ว่าเก่งนักเก่งหนาอย่าง T-90 หรือ T-72 หรือรุ่นอื่นๆนะครับที่ว่าเก่งนักเก่งหนายังถูกกองทัพยูเครนเล่นงานจะทำให้เสียหายยับเยินแต่กระจายและส่วนมากจะถูกเล่นงานด้วยน้ำมือของโดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนด้วยนะครับพี่น้องส่งผลให้งานนี้กองทัพรัสเซียคงคิดใหม่นะครับเอารถถังราคาถูกอย่าง T-62 มาเล่นงานทหารยูเครนมารบกับทหารยูเครนในหน้าการรบบ้างนะครับคงจะเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้องถึงได้มีการเคลื่อนย้ายรถถังเทพ T-62M มารบกับกองทัพยูเครนในหน้าในประเทศยูเครนแบบนี้นะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏแต่คาดว่างานนี้ไม่ได้มารบนะครับพี่น้องอาจจะมาเพิ่มเศษเหล็กให้กับพื้นที่ป่าของยูเครนเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับเพราะว่าขนาดรถถังเทพ T-90 T-72 ยังไม่รอดนะครับหรือ T-80 ยังไม่รอดรถถัง T-62 ไม่น่ารอดเหมือนกันนะครับพี่น้องน่าจะได้กลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อไปนะครับพี่น้องและขวัญกำลังใจของทหารรัสเซียน่าจะลดต่ำลงด้วยนะครับที่เอารถถังรุ่นคุณปู่รุ่นดึกดำบรรพ์นะครับที่ผลิตในปี 1960 มารบกับทหารยูเครนกับสงครามในยูเครนแบบนี้ครับพี่น้องที่ยูเครนนั้นมีรถถังมียุทโธปกรณ์ที่รับมอบจากชาตินาโต้นะครับและเอา T-62 มาสู้ไม่รู้จะสู้ได้หรือไม่นะครับก็ต้องรอคอยตามดูผลงานของ T-62 ของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินแนวหน้าการรบด้วยนะครับว่าจะร่วงหรือจะรอดและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้นำโดรนพลีชีพนะครับได้พุ่งใส่เฮลิคอปเตอร์เทพของกองทัพรัสเซียรุ่น Mi-8 นะครับพี่น้องที่บินมาด้านหน้าของโดรนพลีชีพของยูเครนนะครับและโดรนพลีชีพของยูเครนเกือบพุ่งใส่ได้ด้วยนะครับพี่น้องเฉียดไปนิดเดียวเองเท่านั้นนะครับถ้าพุ่งโดนเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 ของกองทัพรัสเซียลำนี้งานนี้มีความบันเทิงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับพี่น้องแต่น่าเสียดายที่บินไม่ถูกครับเฉียดกันไปนิดเดียวที่ Mi-8 ของกองทัพรัสเซียนั้น บินเร็วกว่าแค่นั้นเองนะครับพี่น้องจะทำให้สามารถรอดพ้นจากเงื้อมือของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนได้แบบนี้นะครับพี่น้องนิดเดียวจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าพุ่งโดนเต็มๆก็มีระเบิดแน่นอนอาจจะเป็นตัวเครื่องหรือใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 ของรัสเซียลำนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับที่กองทัพยูเครนจ้องจะทำลายทุกอย่างที่เป็นของกองทัพรัสเซียที่อยู่ในแนวหน้าการรบนะครับพี่น้องปกติทำลายแค่ที่อยู่บนพื้นดินครับที่เป็นชีวิตทหารรัสเซียและยุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียมางานนี้โดรนพลีชีพของยูเครนเล่นใหญ่ด้วยนะครับจะมาทำลายเฮลิคอปเตอร์เทพของกองทัพรัสเซียแต่น่าเสียดายที่พุ่งไม่โดนนะครับพี่น้องถ้าพุ่งโดนดับสยองแน่นอนสำหรับนักบินของกองทัพรัสเซียที่ขับ Mi-8 ของกองทัพรัสเซียลำนี้นะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ระบุว่าได้ใช้จรวด ATACMS ถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินในพื้นที่ภูมิภาคลูฮันดินแดนที่กองทัพรัสเซียปล้นยูเครนไปนะครับแต่สุดท้ายมาวันนี้ก็ชะตาขาดนะครับเมื่อฐานทหารรัสเซียถูกจับได้โดยดาวเทียมและโดรนสอดแนมของกองทัพยูเครนนะครับหาข่าวกรองว่าตรงไหนเป็นตำแหน่งทางทหารของกองทัพรัสเซียซึ่งระบุว่ามีอาคารแห่งหนึ่งนะครับที่ระบุว่าเป็นโรงเรียนการบินของเมืองลูฮันนะครับที่กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินใช้เป็นฐานที่มั่นนะครับจากนั้นฐานที่มั่นแห่งนี้หรือโรงเรียนการบินของเมืองลูฮันแห่งนี้ก็ชะตาขาดนะครับถูกกองทัพยูเครนจับตำแหน่งได้และนำมาสู่การส่งจรวด ATACMS ยิงจากดินแดนของยูเครนโจมตีเข้าใส่ไม่ยั้งจะทำให้เกิดควันฟุ้งกระจายไปทั่วเมืองเลยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นและภาพนิ่งที่เห็นนะครับที่กองทัพยูเครนใช้ ATACMS ถล่มโจมตีฐานทหารรัสเซียแห่งนี้ใส่ไม่ยั้งจะทำให้เสียหายไฟลุกโชติช่วงชัชวาลนะครับและคาดว่าทำให้ทหารรัสเซียผู้รุกรานดับเกลื่อนสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดนโจมตีไปเต็มซะขนาดนั้นไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองที่มาลุกรานประเทศยูเครนก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายไม่ให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ